ครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมก็ขอต้อนรับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับหมู่บ้าน โอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนะครับหรือที่เราเรียกว่าหมู่บ้าน OVC นะครับซึ่งในปี 2554 เรามีเป้าหมายดำเนินการที่บ้านท่าเรือหมู่ 1 หมู่ 2 แล้วก็หมู่ 8 นะครับ อยากจะกลับเรียนว่าจริงๆกระบวนการ พัฒนาศักยภาพหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะเน้น ดำเนินการควบคู่ไประหว่างความเข้มแข็งของหมู่บ้านนะครับ เรื่องของการบริหารจัดการของกลุ่มองค์กรภายในหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งผนวกกับ เป็นหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ หรือที่เราเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับซึ่งบ้านท่าเรือซึ่งเป็นบ้านเป้าหมายของเราก็จะมีภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ใน2เรื่องหลักๆนะครับที่เป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพและนำมาสู่รายได้ให้กับคนในหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าไหม นะครับหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์เครื่องดนตรีของบ้านท่าเรือนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เครื่องดนตรีเนี่ยในแต่ละปีจะมีมูลค่าการจำหน่ายถึง กว่า 60 ล้านบาทนะครับในขณะเดียวกันผ้าไหมนะครับเราก็จำหน่ายทั้งทั่วไปและจำหน่ายเข้าไปสู่ ศูนย์ศิลปาชีพนะครับก็มีรายได้กว่า 10 ล้านต่อปีนะครับซึ่งกระบวนการในการพัฒนาหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวคือกระบวนการพัฒนาที่จะนำคนที่สนใจนักท่องเที่ยว ที่ สนใจในเรื่องผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นสนใจในเรื่องวัฒนธรรมภูมิปัญญาเข้ามาท่องเที่ยวภายในหมู่บ้านนะครับแทนที่จะต้องให้คนหมู่บ้านเอาผลิตภัณฑ์โอท็อปของตัวเองไปจำหน่ายให้กับที่อื่นก็จะให้คนที่อื่นเข้ามาซึ่งณปัจจุบันเนี่ยบ้านท่าเรือเรา มีศักยภาพทั้งในเรื่องของความเข้มแข็งของหมู่บ้านมีศักยภาพทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์โอท็อปนอกจากนั้นยังพัฒนาไปสู่การเป็นโฮมสเตย์นะครับซึ่งก็จะรองรับการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมในการท่องเที่ยว เชิงผลิตภัณฑ์การประชาสัมพันธ์ในเรื่องผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีก็เรียนเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับทั่วประเทศไทยนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมบ้านท่าเรือนะครับซึ่งมีทั้ง ความงดงามศิลปะวัฒนธรรมรวมทั้งภูมิปัญญาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผ้าไหมภูมิปัญญาในเรื่องของการทำเครื่องดนตรีนะครับซึ่งจำหน่ายไปทั่วทั้งประเทศไทยครับ
สาวท่าเรือคนงามถิ่นดอกแตงแห่งเมืองวิไล
ครับ
เราเคยเที่ยวชม
สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดนครพนมนะครับซึ่ง
งานสวนแตงครั้งใหญ่
เราได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว
สืบสานเอาไว้
หมู่ที่
ให้เรา
1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 8นะครับบ้านท่าเรือ
ได้มาเที่ยวชม
ตำบลท่าเรืออำเภอนาว่า
หน้า แล้
นะครับก็ขอเรียนเชิญชวน
งต้นแตงอุดมสมบู
พี่น้องนะครับที่
รณ์
อยากจะได้เข้ามาศึกษา
เราจัดงานบุญ
กระบวนการขั้นตอนการดำเนินงานผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นซึ่งบ้านท่าเรือเราจะมี
ประเพณีสวนแตงบ้านเรา ประกวดตำแต
ผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆอยู่
ง รวมทั้งจัดแข่งเรือยา
นะครับ 2 ผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับนั่นก็คือกระบวนการ
งานประเพณีบ้านเรา
ในเรื่องของการผลิตผ้าไหมนะครับซึ่งเรามีทั้งผ้าไหมลายมุก
หล่อหลอมกันเข้า ด้วย ใจ
นะครับหรือผ้าไหมลายกันเกลาซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของจังหวัดนครพน้มนะครับ
ตอนนี เรามีแค่เพียงความหวัง
แล้วก็ ที่สำคัญ อีกประเภทหนึ่งก็คือจะมีเรื่องเครื่องดนตรีพื้นเมือง
อ้างว้าง
นะครับไม่ว่าจะเป็นแคน
เหมือนดังล่องลอยในน้ำเป็นบุญมากล้น
นะครับ บ้านท่าเรือเรา มี บิดาแคนนะครับนั่นก็คือ
ส่งผลให้บ้านเรานั้น
คนที่ทำแคนดังดีและไพเราะนะครับ
เป็นแหล่งเรียนรู
มาแต่ดั้ง้แต่เดิมนะครับเป็นภูมิปัญญาที่สร้างสมมาแต่บรรพบุรุษนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีพิณมีแคนมีโหวดนะครับ
สำคัญ สิ่งที่ใฝ่ฝันนั้นเป็นความจริง พี่น้องท่าเรือมีความสุขสันต์
ซึ่งมีกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็ส่งไปจำหน่ายทั่วทั้งประเทศนะครับเป็นที่
ทั้งแปดหมู่บ้านช่วยกันผลักดัน
ขึ้นชื่อ นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องดนตรีก็ขอเรียนเชิญชวนพี่น้อง
ให้งานยั่งยื น มาร่วมแรงร่วมใจ
ทุกคนนะครับที่
สิ่งที่ดีไว้อย่าให้
อยู่จังหวัดต่างๆนะครับถ้าสนใจในกระบวนการพัฒนาของหมู่บ้าน
เสื่อมสูญ เศรษฐกิจ พอเพียงเพิ่มพูน
โอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว สนใจในเรื่องของกระบวนการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์
ถ้าเรือมีทุน ของพ่อหลวงเรา
ชุมชนและท้องถิ่นหรือที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปก็เรียนเชิญชวนเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้าน OVC นะครับของจังหวัดนครพนมที่เราดำเนินการมาแต่ปี 2554 นะครับบ้านท่าเรือหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 แล้วก็หมู่ที่ 8 ตำบลท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมได้เลยครับ
พี่น้องท่าเรือมีความสุขสันต์ ทั้งแปดหมู่บ้านช่วยกันผลักดันให้งานยั่งยืน มาร่วมแรงร่วมใจ สิ่งที่ดีไว้อย่าให้เสื่อมสูญเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่มพูนถ้าเรือมีทุนของพ่อหลวงเรา
แคนพินโหวดหลากหลาย ผ้าไหมสวยงาม วัฒนธรรมล้ำค่า ภาษาเฉพาะ ไพเราะเสียงดนตรี คำขวัญที่ชาวบ้านร้อยเรียงมานี้ สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านท่าเรือ ตำบลท่าเรือ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ชุมชนผู้อนุรักษ์ภูมิปัญญาการทำเครื่องดนตรีพื้นบ้าน แหล่งผลิตเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ได้รับฉายาว่า หมู่บ้านแห่งเสียงดนตรี ชาวบ้านแทบทุกครัวเรือน ประกอบอาชีพช่างทำเครื่องดนตรีพื้นบ้าน แคน พิณ โหวด โปงลาง และปลูกฝังให้ลูกหลานมีสำนึกของการอนุรักษ์ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านแห่งเสียงดนตรี ด้วยการเปิดโรงเรียนหมอแคน นอกจากการทำเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ฝีมือการทอผ้าไหมที่ผู้หญิงชาวบ้านท่าเรือสืบทอดภูมิปัญญาในการมัดลาย ย้อมสี และสอดประสานเส้นไหมเป็นลวดลายต่างๆ มาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ก็มีลักษณะเฉพาะที่ทำให้ผ้าไหมบ้านท่าเรือมีลวดลายงดงาม และมีคุณภาพระดับโอท็อป 5 ดาว แหล่งท่องเที่ยวของบ้านท่าเรือ ดอนปู่ตา ดอนปู่ตาอยู่ในป่าชุมชนของบ้านท่าเรือ มีพื้นที่ประมาณ 29 ไร่ มีศาลเจ้าปู่ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าปู่ตา บรรพบุรุษผู้ปกปักรักษาหมู่บ้าน เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ที่ชาวบ้านเชื่อว่าทำให้ตนอยู่ดีมีความสุข ทำมาค้าขายร่ำรวย จึงเคารพนับถือมาตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้าน ยามใดที่ชาวบ้านเดือดร้อน ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล เจ็บไข้ได้ป่วย หรือจะไปค้าขายต่างถิ่น ชาวบ้านจะมาบนบานให้ได้ตามที่หวัง หากเป็นไปตามที่บนบานไว้ จะถวายสัตว์สี่เท้าหรือสองเท้า เช่นวัวควาย หมูไก่ พร้อมเหล้าหนึ่งไห ในวันขึ้นสองค่ำเดือน 6 ของทุกปี ชาวบ้านจะมาทำบุญเลี้ยงปู่ตา โดยผู้ดูแลศาลเจ้าปู่จะนำเงินที่เรี่ยรายจากชาวบ้านครอบครัวละ 10 บาท พร้อมเทียนคู่ ดอกไม้ หญ้าคา ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นอาหารสำหรับวัวควาย ถวายแก่ปู่ตา ชาวบ้านท่าเรือใช้กุศโลบายในการรักษาป่าดอนปู่ตา โดยปลูกฝังความเชื่อกันมาช้านานว่า ป่าดอนปู่ตาเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดบุกรุกหรือเข้าไปตัดไม้ แม้จะเป็นไม้เล็กๆ เพื่อใช้ทำฟืนก็ตาม ผู้นั้นจะมีอันเป็นไป ทำให้ชุมชนบ้านท่าเรือสามารถรักษาสภาพของป่าดอนปู่ตามาได้จนถึงทุกวันนี้ วัดศรีโพชัย เป็นวัดแห่งแรกที่ชาวบ้านท่าเรือร่วมแรงร่วมใจสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านหลังการก่อตั้งหมู่บ้านวัดแห่งนี้เป็นสถานที่จัดแสดงขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆและเป็นแหล่งถ่ายทอดภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและสืบสานต่อนอกจากโบสถ์ศาลาการเปรียญซึ่งใช้ทำกิจของสงฆ์งานบุญงานทานที่ประชุมของชาวบ้านแล้วภายในวัดยังเป็นที่ตั้งของศูนย์หัตถกรรมผ้าไหมบ้านท่าเรือชาวบ้านท่าเรือรู้จักการทอผ้าเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายและถ่ายทอดภูมิปัญญาในการมัดลายย้อมสีและการทอผ้าให้ลูกหลานผู้หญิงได้สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน บ้านโบราณไทยอีสาน บ้านโบราณหลังนี้สันนิษฐานกันว่ามีอายุมากกว่า 100 ปี เป็นบ้านของยายจำปาปาวนา ซึ่งเสียชีวิตขณะมีอายุได้ 96 ปี ลักษณะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว หลังคาทรงไทย หน้ายาวหลังแคบ ซึ่งเป็นลักษณะของบ้านแบบไทยอีสานดั้งเดิม ใต้ถุนสูงเพียงเมตรเศษๆตัวบ้านประกอบด้วยเรือนพักอาศัย ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าส่วนครัวที่แยกคนละหลัง แต่มีชานน้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับเก็บน้ำ ล้างจานชาม เป็นส่วนเชื่อมด้านหน้าเรือนทั้งสองส่วน มีชานรับแขกเป็นพื้นที่โล่งกว้าง ลักษณะเด่นของบ้านโบราณ ในส่วนของเรือนพักอาศัย จะมีประตู3บาน ไม่ติดกลอน แต่จะใช้สลักหรือไม้สอดไว้แทน หนองเรือเป็นแหล่งน้ำที่เป็นสัญลักษณ์ของบ้านท่าเรือ พื้นที่เก็บกักน้ำประมาณ 50 ไร่ ช่วยหล่อเลี้ยงให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ตลอดปี แม้แทบทุกครัวเรือนจะยึดอาชีพการทำเครื่องดนตรีพื้นบ้าน แต่ชาวบ้านก็ยังคงวิถีชีวิต ทำนาปลูกผัก เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย แบบชนบทอีสานทั่วไปหลังเสร็จสิ้นการทำนาประมาณเดือนธันวาคมของทุกปี ชาวบ้านจะเริ่มปลูกพืชผักสวนครัวในพื้นที่รอบๆหนองเรือตามที่ได้รับจัดสรรจากคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยเฉพาะแตงร้านทุกครอบครัวจะต้องปลูกเพื่อนำผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ไปร่วมทำบุญที่วัดศรีโพชัยในงานบุญสวนแตง ห้วยกอก เวิ้งน้ำผืนใหญ่มีพื้นที่ประมาณ 100 ไร่ เป็นแหล่งหาอยู่หากินที่ชาวบ้านจะออกพายเรือเก็บผัก ดักนก ตกปลา อยู่ท่ามกลางบัวแดงที่บานสะพรั่ง ในห้วยกอกจะมีพืชน้ำที่ชาวบ้านเรียกว่าผักอีรวย แผ่ขยายกิ่งก้านเป็นแผ่นกว้างคล้ายสาหร่ายอยู่ใต้ผิวน้ำ บางครั้งอาจเห็นควายดำน้ำลงไปกิน นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้จัดให้มีโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมชมหมู่บ้านท่าเรือได้พักอาศัย โฮมสเตย์บรรยากาศดีเป็นบ้านของชาวบ้านเอง ติดต่อพักได้ในราคาไม่แพง และได้ความอบอุ่นเป็นกันเองของชาวบ้านท่าเรือ บ้านท่าเรือ ชุมชนที่มีความเป็นมาบนวิถีแห่งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ชาวบ้านสืบสานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ชาวบ้านทุกคนยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาร่วมเรียนรู้ เพื่อช่วยกันสืบสานคุณค่าแห่งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ตลอดไป
ถ้าเรือเรารุ่งเช้ารีบทำงาน อาชีพนั้นคือผลิตภัณฑ์ที่ดังก้อง ทำแคนบูดดินที่ท้องถิ่นเรามีอยู่นั้น อาชีพที่มีมานานรายได้นั้นก็ดี บ้านท่าเรือสมคำที่ลำลือ บรรพบุรุษคือพ่ออุ้ยโลนพร้อมเพื่อนเพื่อน นำภูมิปัญญาของมีค่าอันมากล้นเผยแพร่สู่เราทุกคนให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ละนา จากนั้นลูกหลานสืบสานกันต่อ ไม่รีรออาชีพเราหนอเพิ่มเข้ามา มีหัตถกรรมผ้าไหมนั้นอันงามตา อาชีพนานาเข้ามาเหมือนฟ้าบันดาล โอ้เราเอ๋ยหน้าชมเชยบ้านเรา บรรพบุรุษเขาทำเพื่อเราทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกคนสารวัตรกำนันดีล้นอบต.ทุกคนร่วมใจช่วย ทำ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ละนา จากนั้นลูกหลานสืบสานกันต่อ ไม่รีรออาชีพเราหนอเพิ่มเข้ามา มีหัตถกรรมผ้าไหมนั้นอันงามตา อาชีพนั้นนาเข้ามาเหมือนฟ้าบันดาล โอ้เราเอ๋ยน่าชมเชยบ้านเรา บรรพบุรุษเขาทำเพื่อเราทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกคน สารวัตรกำนันดีล้นอบต.ทุกคนร่วมใจช่วย ทำ